สวัสดีค่ะนัทค่ะรับบทเป็นโซน่าค่ะ ก็ผ่านการเวิร์กช็อปมาอย่างหนักหน่วง <laughs> เพื่อให้เข้าใจลึกถึงโซน่าว่าแบบตัวละครโซน่ามันคิดอะไรอยู่ อะไรเป็นตัว drive ให้แบบโซน่าทำแบบนี้ คิดว่าโซน่าเป็นเป็นตัวละครที่มีเหตุและผล คือเขาจะค่อนข้างแบบแคร์คนอื่น แต่ก็แคร์ตัวเอง เพราะฉะนั้นเวลาที่เขาแบบจะทำอะไรอ่ะ เขาจะค่อนข้างมองเหตุและผลว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น รู้สึกว่ามันแตกต่างจากที่เคยเล่นอะแบบว่าไม่เคยได้ต้องรับบทอะไรแบบนี้ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นบทที่ไม่ได้ต่างจาก ตัวจริงเท่าไหร่ แต่โซน่าค่อนข้างที่จะมีหลาย ๆ อย่างที่ทำให้รู้สึกว่าเออ อันเนี้ยมันคือการ พัฒนาตัวเอง ถ้าเราสามารถ เล่นนี้ได้เราก็น่าจะเป็นนักแสดงที่เก่งขึ้น วันแรกที่ได้ออกกองก็รู้สึกว่าได้รู้ว่าตัวเองมีศักยภาพอะไรบ้าง ได้รู้ว่าตัวเองบกพร่องอะไรบ้าง ก็พยายามที่จะเรียนตัวละครนี้มันออกมาเป็นโซน่าให้ดีที่สุด ได้รู้สึกว่าเราพัฒนามาจากก่อนที่เราจะรับบทโซน่า มันเป็นความสัมพันธ์ที่ เออไม่เคยเจอ เพราะว่าไม่ค่อยได้มีเพื่อนในวงการนักแสดงเท่าไหร่ พอมา พอมารับบทโซน่านี้ก็ได้แบบได้ใกล้ชิดกับคนอื่นๆ ก็ ใช่ค่ะก็รู้สึกว่าเออการที่แบบเรามีเพื่อนใกล้ๆตัวที่แบบทำงานร่วมกันแล้วก็คอย support กันมันแบบเออมันดีอย่างนี้นี่เอง